ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อยครับขอบคุณมากๆครับท่านผู้ชมครับเหลืออีกเพียง
ครัวคุณต๋อย
มะรืนนี้แล้วเออมะรืนนี้แล้ววันนี้ไม่ใช่พรุ่งนี้ไม่ใช่มะรืนนี้แล้วท่านจะได้เจอกับครัวคุณต๋อยยก
สามวันสามวันนะฮะ มะรืน ยกทัพ
ยกทัพบุกเซ็นทรัลนครสวรรค์นะครับลานโปรโมชั่นชั้น จี นะครับ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนนะครับจนถึงวันที่ สิบ ธันวาคมครับ
บอกเลยว่าของดีของเด็ดที่พ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดนครสวรรค์และใกล้เคียงเคยถามว่าเฮ้ยครัวคุณต๋อยยกทัพไปหาดใหญ่ไปเชียงใหม่ไปอุบล อร่อยยังไงวันนี้มาถึงตัวคุณแล้วเพราะฉะนั้นอยากเชิญชวนพ่อพี่น้องชาวนครสวรรค์และใกล้เคียงนะสิงห์บุรีชัยนาทอุทัยยังมาได้เลย
ครับ ครับ
ครับ
นะครับและที่สำคัญปีนี้อย่างที่บอกว่านอกจากเราจะมีของดีของอร่อยนะครับไม่ว่าจะเป็นนานาชาติหรือจะเป็น fusion food ไปแล้ว ปีนี้มันเป็นปีดีที่อาบอกว่าเราจะส่งเสริมของดีของจังหวัดนครสวรรค์
ครับ ว่าวันนี้ก็มีด้วย อย่าลืมนะครับเจ็ดสิบกว่าร้านค้าที่ไปกันที่นั่นนะครับปีหนึ่งเจอกันหนเดียวแต่ที่แน่ๆเนี่ยโอกาสที่จะได้
ครับ
แสดงให้โลกเห็นแสดงให้คนในประเทศนี้เห็นว่านครสวรรค์มีของดีอะไรกันบ้างเราก็จะเลือกมาในทุกๆจังหวัดที่เราไปนครสวรรค์เราก็เลือกมาสองอย่างเหมือนกันอย่างแรกที่จะพูดกันถึงในวันนี้จริงๆเขาเรียกกันว่าแกงนอกหม้อ
ครับ
โอ้
แกงนอกหม้อนี่เป็นแกงเก่าแก่ของคนนครสวรรค์นะฮะซึ่งไม่ได้มีที่อื่นมีที่นี่ที่เดียวนะฮะแล้วมันก็เลยกลายเป็นของเด็ดของดีของจังหวัดนี้ซึ่งวันนี้เราได้เชิญ
ใช่
ได้เชิญนะครับคุณสุจิตรานำเจริญนะครับพี่หลีนะครับจากภัตตาคารเล่งหงแล้วก็เมนูแกงนอกหม้อเรียนเชิญครับ พี่หลีสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาคุยหน่อยพี่หลีเรื่องแกงนอกหม้อยังไงยังไง
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยังไง
สวัสดีค่ะ
จริงๆแล้วพี่หลีแกงนอกหม้อเนี่ยเป็นอาหารดั้งเดิมของคนบรรพตพิสัยถูกไหมครับ
ใช่ค่ะสูตรนี้เนี่ยมาจากอำเภอบรรพตพิสัยนะคะแล้วก็อยู่มาเป็นร้อยๆปีแล้วอะค่ะ
ใช่ ครับ ครับ
เป็นอาหารโบราณ แล้วก็ทุกบ้านทุกบ้านในในอำเภอบรรพตพิสัยเนี่ยรู้จักหมดค่ะ
อ่า
ทำเป็นว่างั้น
ทำเป็นทำเป็น
ค่ะทำเป็นทำ
ทำเป็นแล้ว
ทำเป็น
เป็นค่ะ
ก็รู้จักแต่ที่สำคัญที่สุดแล้วถ้าเกิดคนต่างถิ่นไปแล้วเกิดอยากจะทานก็ไปที่เล่งหงได้
ค่ะ
เพราะว่าร้านนี้เขาอร่อยขึ้นชื่อจริงๆประจำจังหวัด
ครับ
ค่ะ
นี้ต้องให้เขาเราว่าง่ายๆนะฮะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่
แต่สำคัญที่สุดเลยก็คือการที่มีแกงนอกหม้อออกมาเนี่ยแล้วก็โชว์ให้จังหวัดอื่นและให้คนทั้งประเทศได้เห็นเลยลักษณะมันจริงท่านผู้ชมคล้ายๆลาบใส่กะทิท่านผู้ชม
อ่า
ใช่ค่ะใช
มันเกิดจากการปรับปรุงแล้วก็เปลี่ยนแปลงแล้วก็เสริมสร้างสูตรของคนในสมัยนั้นใช่ไหม
่ ค่ะ
ครับ
เวลาไก่ที่ใช้ไก่อะไร
ก็จะเป็นไก่บ้านค่ะ
ใช้ไก่บ้านเลยเพราะเนื้อมันจะเป็นไงครับ
ค่ะไก่บ้าน เนื้อเขาจะเหนียวนุ่มพอดีนะคะ
อันนี้สำคัญไอ้เนื้อเหนียวนุ่มเนี่ยผมชอบมากเพราะว่าถ้านุ่มไปเลยก็ไม่อร่อยถ้าแกงนอกหม้อมันต้องเหนียวนุ่มมันจะได้หนึบหนึบกรึบกรึบ
ค่ะ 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 ค่ะสู้สู้ฟันนิด
นึบๆหน่อยใช่ ใช่
ใช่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 นะฮะ
หน่อยค่ะค่ะ
และเครื่องแกงเขาสิ่งต่างๆที่เขาใส่เข้าไปเนี่ยอาจจะมีแตกต่างเลยพอเราพูดถึงเนี่ยมันแตกต่างเห็นเห็นเลย
ค่ะ
ครับ
จริงๆแล้วมาบอกว่าลาบอย่างเดียวก็ไม่น่าจะถูกนะฮะ
ไม่เพราะไม่กะทิ
อืม <chuckles>
ใช่ใช่และที่สำคัญที่สุดมันใส่ลูกจันทร์ใส่กระวานใส่ลูกผักชีแล้วก็ใส่ยีรา
ค่ะค่ะ ใช่ ใช
เพราะฉะนั้นมันไปไกลมากๆนะฮะเครื่องแกงพวกนี้จริงๆแล้วเนี่ยพริกแห้งมีไหมพี่
่ค่ะ พริกแห้งมีค่ะ
มี
ก็จะเป็นส่วนผสมระหว่างพริกแห้งสองชนิด
อ่า
คือใหญ่แล้วก็เล็ก เล็กก็
อ่า
อ๋อ
คือพริกจินดานะคะ
อ่า
ใหญ่เนี่ยให้สีสัน
ครับ
เล็กเนี่ยให้รสเผ็ด
รสชาติ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ยังจะมีไอ้หอมแดงกระเทียมตะไคร้ข่าอะไรอย่างเงี้ยยังมีอยู่นะท่านผู้
ฮะ
ค่ะ
ชมนะแต่ที่สำคัญที่สุดทุกอย่างต้อง ปิ้งหรือคั่วไฟก่อน
ต้องคั่ว
ใช
อ๋อไอ้
ไม่ใช่
่
พวกไอ้พวก
สด
นั่นแหละ
เครื่องพวก
อ่า
ค่ะ
นี้เหรอ
ไม่เนี่ยแกงนอกหม้อมันมีความหอมที่พิสดาร
ค่ะ
ใช่
พิเศษก็เพราะว่าทุกอย่างต้องปิ้งหรือว่าคั่วไฟก่อน
ใช่
เอาไป
เครื่อง
ค่ะ
ย่างก็ได้สมัยก่อนก็
ถูกต้องนั่นนั่น
อ่า
ย่างไง
นั่นอย่างนั้นล่ะ
สมัยก่อนน่ะย่าง
แล้วไปผัดกับกะทิในกระทะ เอาไปผัดอีกนะฮะจนสุกพอ
ใช่
เอางี้ดีกว่าเรื่องราวที่ผมบอกมาทั้งหมดเนี่ยนะฮะเดี๋ยวท่านไปดูได้ในงานเลยวันเปิดงานเลยคือวันที่ยี่สิบเก้าพฤศจิกายนนี้
ครับ
ใช่ครับ
ไปด้วยอย่างแน่นอน
ค่ะ
เจอพี่หลีแน่นอน
ค่ะ
หลีไปด้วยนะครับคุณ
ค่ะ
วัน
หลีไปด้วย
โดยเฉพาะวันเปิดงานคุณผู้ชมวันเดียวนะบอกก่อน
วันเดียวฮะวันเดียวเธอไปวันเดียวเดี๋ยว
ค่ะค่ะ
เดี๋ยว
จะนึกว่าพอมาวันอื่นแล้วผมไม่เจอโอ้โหโดนแล้วตอนนี้ยุ่งเลยนะไปให้หนึ่งวัน
ครับ
นะเล่งหงจะไปแล้วก็จะไปทำให้ดูว่าแกงนอกหม้อทำยังไงเกิดใครอยากจะรู้สนใจอยากจะถามถามได้หมดเลยจริงๆแล้วแกงนี้นิยมทำกันในงานอะไร
ค่ะ ค่ะ ทำได้ทั้งในงานมงคลและงานอวมงคลนะคะ
อ๋อเหรอ
เป็นงานบุญทุกชนิด
อ๋อเหรอ
แล้วก็งานสังสรรค์สมัยนี้จัดเลี้ยงเวลาเราไปทำบุญขึ้นบ้านใหม่เนี่ยค่ะ
ครับ
ก็มีเมนูนี้ได้เลย
พี่เขาเขาทานกับอะไรอ่ะอันนี้
อันนี้ค่ะพิเศษสุดเลยคือเป็นภูมิปัญญาของ <coughs> โทษนะคะ เป็นภูมิปัญญาของคนสมัยโบราณนะคะ
ไม่เป็นไรครับ
ทานแหนมคู่กับหมี่กรอบ
อ่
อืม
แล้วก็ผักเคียง
า
แต่ในที่นี้เนี่ยเรามีการเสริมผักดองสามรสน้ำมันงาเข้าไปด้วยเพื่อตัดเลี่ยน
อ๋อ แหมถ้าเล่งหงต้องสามอันนี้
ใช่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 
เล่งหงไม่มีอันนี้ไม่ได้เลยนะแต่
ใช่ใช่ใช่
ค่ะ
ท่านผู้ชมเข้าใจไหมฮะว่าจริงๆคนโบราณเนี่ยก็กินกับหมี่กรอบหรือจะกินกับข้าวสวยก็พอได้
ใช่ใช่
แต่รสชาติมันไม่เหมือนใครท่านผู้ชมรสชาติมันจะเปรี้ยวหวานเค็มมันกลมกล่อมในตัวของมันเอง
ค่ะ ค่ะ
และที่สำคัญที่สุดมันมีกลิ่นหอมของเครื่องลาบอย่างชัดเจน่
ใช ค่ะใช่
ใช่ไหมฮะลักษณะท่านจะได้เห็นในงานเลยอันนี้ท่านผู้ชมกรมส่งเสริมวัฒนธรรมเนี่ยเขาบอกเลยว่าสุดยอดใช่ไหม
ใช่ครับอันนี้ถูกคัดเลือกให้เป็นให้เป็นหนึ่งจังหวัดหนึ่งเป็นอัตลักษณ์นะครับเป็น
อัตลักษณ์
อ่าค่ะ
แบบหนึ่งจังหวัดหนึ่งเมนูเชิดชูอาหารถิ่นนะครับนี่คือรสชาติที่หายไปประจำจังหวัดนครสวรรค์เลยครับ
ใช่ เป็นอัตลักษณ์ท้องถิ่นเลยเป็นวิถีที่สืบต่อกันมาจากสูตรโบราณจนมาถึงในปัจจุบันนี้นะ
ใช่ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นจริงๆมันเรื่องราวที่หายากๆมากหายากมากๆแต่ต่อไปนี้ครัวคุณต๋อยไปที่ไหนจะทำแบบนั้นนี่คือหนึ่งสุดยอดของนครสวรรค์
ครับ
แล้ว
นี่พูดเสร็จไม่กินนะท่านผู้ชมดูท่านผู้ชมก็จะบอกเอ๊ะเนี่ยอะไรกันเนี่ย
เดี๋ยวนะ อันนี้อันนี้กินกับหมี่ใช่ไหม
เชิญค่ะเชิญค่ะ ทานกะหมี่ค่ะ
พี่หลีครับหนูหนูถามอย่างหนึ่งว่า
ค่ะ
เหตุที่เขาเรียกว่าแกงนอกหม้อเนี่ยเป็นเพราะเขาทำในกระทะถูกไหม
ใช่
อ่า
คือปรุง
อ๋อ
ปรุงสุกทุกอย่าง แล้วก็มาปรุงต่อในกระทะค่ะ
อ่า
เราเลยเรียกแกงนอกหม้อค่ะ
แกงนอกหม้อก็คือปกติเวลาแกงสมัยโบราณจะต้องใช้หม้อถูกไหมอันนี้แกงนอกหม้อคือ
ค่ะใช่
อันนี้ลาบ แล้วมีกะทิหอมๆขึ้นมาแล้วก็มีกลิ่น
ใช่เลย
กลิ่นพวกอันเนี้ย
ค่ะ
โอ้โห
อือหือ
เนี่ย
เอางี้ดีกว่านะที่ผมทานเข้าไปตรงนี้ผมยังไม่ได้ทานกับอะไรทั้งสิ้นผมทานเปล่าๆนี้ผมบอกเลยว่าสุดยอด
ค่ะ
สำหรับแกงนอกหม้อสูตรนี้ได้รับการสืบทอดมาเลยนะท่านผู้ชมจากคุณรัชนีชาวปรีชานะซึ่งท่านเป็นปราชญ์ชาวบ้านนะครับนั่งอยู่ที่นี่แล้วด้วยวันนี้มาด้วยนะครับสวัสดีครับคุณรัชนีครับสวัสดีครับสวัสดีครับนี่คือปราชญ์ตัวจริงนะครับและที่ใส่เสื้อเหลืองอยู่นี้ตรงนี้ท่านก็เป็นคนจากกระทรวงวัฒนธรรม
อืม วันนี้มาด้วย สวัสดีครับสวัสดีอืม ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ฮะ
นะครับมาต้องขอบคุณกระทรวงวัฒนธรรมขอขอบคุณจริงๆที่คุณเอาของดีๆอย่างนี้ให้กับประชาชนได้เห็น
ครับ
คุณรู้ไหมมันมีค่าขนาดไหนรู้ไหมผมทำรายการเนี่ยแล้วผมทำครัวคุณต๋อยไปเรื่อยๆแล้วผมเพิ่งมาทำเรื่องนี้
ค่ะ
เรื่องที่จะบอกว่าในจังหวัดไหนมีอะไรดีบ้าง
มีของดี
ผมบอกอะไรรู้ไหมผมมีความรู้สึกว่าโลกยังไม่รู้เลยนะ
ค่ะ
โลกนี้รู้จักเราผัดไทยรู้จักเราต้มยำ
ต้มยำ
ใช่
อืม
รู้จักเรา เรามีดีกว่านั้นเยอะ
อีกเยอะ
ค่ะ
มาก
อีกเยอะมากเป็น
มีดีกว่าอย่างมหาศาล
หนูเชื่อว่าเป็นเป็นพันรายการด้วยอ่ะ
ใช่
อา ใช่
นี่คือหนึ่งในนั้นเท่านั้นนะเพราะฉะนั้นวันที่ยี่สิบเก้า
ค่ะ ค่ะ
พฤศจิกายนนี้
มะรืนนี้มะรืนนี้
เจอกันที่ครัวคุณต๋อยยกทัพนะครับเซ็นทรัลนครสวรรค์ลาน
เจอ
จ้ะ
โปรโมชั่นชั้นจีกับแกงนอกหม้อและครัวคุณต๋อยยกทัพครับ
ผมบอกคำหนึ่งนะถ้าท่านเป็นคนนครสวรรค์แล้วทำแกงนอกหม้อไม่ได้นี่ไม่ได้แล้วนะไม่ได้แล้วนะ
คือไม่ใช่ต้องสโลแกนอาเลยนะสโลแกนเราเลยนะถ้าคุณเป็นคนนครสวรรค์แล้วทำแกงนอกหม้อไม่ได้ถือว่าผิด
ว่า เอออันนี้ไม่ได้แล้วนะ พักตรงนี้สักครู่หนึ่งพบสิ่งน่าสนใจก่อนเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ กระเพาะปลาน้ำแดงครับ
ไม่แปลกที่ทำไมอยู่มาถึงหกสิบปี
ผมรู้เลยว่าหม้อนี้เป็นหม้อแห่งความสุข
กลมกล่อมมาก
วันนี้หนูจะทำให้มันเติมเต็ม
เลยครับ
นี่ฮะนี่กระเพาะปลา นี่น้ำแดงครับ
เห็นไหมฮะ
คุณผู้ชมครับ
ดูความฉลาดของเขาสิครับท่านผู้ชมครับ ครัวคุณต๋อย